บุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูบุญมาในหัวข้อค่ะเพราะคุณคือของจริงเขาจึงมาวิ่งไล่ตามคุณนะคะสำหรับแรนดอมนี้ก็เป็นพลังงานรวมเช่นเดิมที่ไม่เจาะจงพลังงานใดพลังงานหนึ่งหากฟังแล้วรู้สึกดีต่อใจนะคะก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่องนี้ให้กับครูบุญด้วยนะคะก่อนไปฟังก็ขอประชาสัมพันธ์แป้งแบรนด์ครูบุญเช่นเดิมนะคะก่อนอื่นขอบคุณลูกค้าขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่มานะคะซื้อสนับสนุนนะคะสินค้าของครูบุญแล้วก็สละเวลามารีวิวให้กับครูบุญด้วยบางท่านอาจจะไม่ได้สะดวกที่จะส่งรูปก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นเบอร์ 01 นะคะตอนนี้ที่พร้อมส่งจะเหมาะกับเบอร์ผิวนะคะผิวขาวผิวขาวเหลืองผิวขาวอมชมพูแล้วก็เกือบแทนนะคะถ้าเป็นผิวสองสีเนี่ยสามารถใช้ได้นี่คือเนื้อแป้งนะคะครูบุญแบบแกะนะคะลงทุนแกะใหม่เลยนะคะ แกะกล่องใหม่ให้ดูนะคะนี่คือพับนะคะก็พับจะนุ่มมากนะคะลองจับดูนะคะเนื้อแป้งก็จะละเอียดมากๆนะคะเป็นแป้งว่านนางพญามหาเศรษฐีว่านมงคลนะคะเสริมเสน่ห์เสริมเมตตาเสริมโหเฮงให้กับผิวหน้าเหมือนลงหน้าทองนะคะคุณสมบัติก็คับแก้วเลยนะคะคุณภาพลูกค้าการันตีให้เทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าชุมชนนะคะเพื่อที่จะไม่เสียเวลาของผู้ฟังนะคะโปรโมชั่น690นะคะจัดส่งฟรีๆไปเลยครูบุญออกค่าจัดส่งให้นะคะซึ่งค่าจัดส่งก็แอบแพงแอบแรงมากแป้งตลับนี้นะคะฟังดูเหมือนราคาสูงแต่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาใช้ได้นานนะคะไม่ต่ำกว่า2เดือนครูบุญเนี่ย ใช้แบบ 3-4 เดือนนะคะตลับหนึ่งนะคะคุ้มค่ามากใช้แล้วเนี่ย เราจะไม่กล้าทิ้งนะคะถ้าเราลงทุนแป้งราคาคุณภาพขนาดนี้เราจะใช้แบบกลัวหมดนะคะหรือบางคนก็คือจะต้องใช้ให้หมดนะคะจะไม่ใช้ทิ้งใช้ขว้างเหมือนแบบเราซื้อแบบราคาถูกๆนะคะเราก็จะต่อให้แป้งดีแค่ไหนเราก็จะทิ้งจะขว้างได้เพราะเราแบบส่วนใหญ่ผู้หญิงเราก็จะขี้เบื่อนะคะแต่รับประกันนะคะได้แป้งครูบุญไปนะคะคุณจะไม่ขี้เบื่อแล้วคุณจะไม่อยากเปลี่ยนง่ายนะคะ ลองแล้วจะรักนะคะต้องลองเปิดใจนะคะตอนนี้ก็มีเพียง6ตลับสุดท้ายนะคะ หมดรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ครูบุญมีชื่อนะคะรุ่นเฮงรุ่นปังนะคะบอกเลยว่าหมดรุ่นนี้ไม่มีแล้วนะคะรุ่นเฮงปัง มาเช็คพลังงานหลักนะคะพลังงานหลักของแรนดอมนี้ค่ะ พลังงานหลักแรนดอมนี้เป็นใครอะไรอย่างไร ขอพลังงานดีๆนะคะ พลังงานหลักแรนดอมนี้ พวกคุณเป็นใคร ขอพลังงานหลักนะแรนดอมนี้พวกคุณเป็นใคร ขอไพ่5ใบนะคะ พลังงานหลัก ว้าว ใบแรก10เหรียญเลย พลังงานหลักดีมากนะคะ เป็นกลุ่มคนที่มีความมั่นคง ในเรื่องของสภาวะจิตใจ บางคนก็ค่อนข้างมีความอบอุ่นดีนะคะ กับความรักกับครอบครัว แต่งงานสร้างครอบครัวแล้ว บางท่านก็อาจจะเคยเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีบุตรนะคะ มีลูกมีบุตร มีความอบอุ่นมากๆนะคะ จิตใจดี ราชาถ้วยนะคะ จิตใจดีอ่อนโยน มีเมตตา มีความรักนะคะ ล้นเหลือเลย มีความรักอยู่ในใจ เป็นพลังงานของคนที่แบบ มีความรักอย่างล้นเหลือนะคะ ไม่ว่าจะความรักในเพื่อนร่วมมนุษย์นะคะ หรือแบบความรักในแบบความรักจริงๆนะคะ เนี่ย Hermit ว้าว พลังงานดีมาก เช้านี้พลังงานว้าวอีกแล้วนะคะ Hermit คือกลุ่มคนที่ค่อนข้างจิตใจสงบเยือกเย็นนะคะ เป็นกลุ่มคนที่ อยู่ในศีลในธรรม ปฏิบัติธรรม เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมนะคะ หรือเป็นคนที่รักสงบ รักสันโดษ ชื่นชอบการอยู่คนเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นคนโสดนะคะ Hermit นี้และโสดมานานมากนะคะ โสดจนแบบชีวิตค่อนข้างไปในทางธรรมแล้ว บางคนก็คือโสดจนเห็นธรรมแล้วนะคะ ในตอนนี้เป็นผู้มีสติปัญญา บางคนอาจจะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะคะ แรนดอมนี้ เป็นผู้มีองค์ความรู้ มีภูมิปัญญา Justice พลังงานของ คนที่ทำงานนะคะ ทำงานกระบวนการยุติธรรมนะคะ ทำงานเกี่ยวกับผู้พิพากษา อัยการ ทนาย ตำรวจนะคะ Justice นี้ชัดเจนมาก สามดาบมาปิดท้ายเลยนะคะ แรนดอมนี้น่าจะเคยมีปัญหาความรักแบบรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ เคยอยู่ในสภาวะนะคะที่คนที่คุณแต่งงานนะคะ คนที่คุณรักอาจจะไปมีมือที่สามนอกใจนะคะ เลิกลาหย่าร้าง แต่คุณผ่านสถานการณ์นั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จนตอนนี้กลายเป็นคนที่มีความสุขสงบทางใจนะคะ มีความรักในตัวเอง มีความเห็นอกเห็นใจในคนอื่นๆนะคะ 10เหรียญก็คือคนที่แม้จะไม่ได้มีสามีหรือภรรยาก็มีความแบบอบอุ่นนะคะ อบอุ่นในตัวเอง มีความรักครอบครัว ส่งต่อความรักให้กับครอบครัว ถ้าใครเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแน่นอนว่าคุณเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดูแลลูกได้อย่างดีนะคะ 10เหรียญนี้นะคะ ให้ความรักความเอาใจใส่ดูแลในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ แม้ว่าจะ ไม่แบบได้อยู่ในแบบสถานการณ์ที่แบบพร้อมหน้าพร้อมตานะคะธาตุดินมังกรพฤษภกันธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิกราศีกันราศีตุลและกลุ่มตุลมิถุนนะคะที่เด่นสำหรับแรนดอมนี้นะคะ เพราะคุณคือของจริงเขาจึงมาวิ่งตามคุณนะคะใครคนนี้เขาเป็นใครคะ ใครคนนี้เขาเป็นใคร ใครคนนี้เขาเป็นใครคะ ใครคนนี้เขาเป็นใคร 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 ใครคนนี้เขาเป็นใครคะ ว้าวไฮโลแฟนใครคนนี้เป็นคนดีมีศีลธรรมอันดีนะคะอยู่ในศีลในธรรม เป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมเลยนะคะพลังงานของคนที่มีองค์ความรู้เป็นครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานำทางมาให้บางคนก็มีการขอความรักขอคู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอคู่บุญคู่บารมีนะคะและคนคนนี้ล่ะค่ะที่จะเข้ามาเป็นคู่บุญคู่บารมีคุณนะคะ The Hierophant ราศีพฤษนะคะที่เด่น เป็นคนจิตใจหนักแน่นมั่นคงมากๆคนคนนี้นะคะเด่นว่าเป็นพลังงานธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน เขาจะมีการติดต่อพูดคุยสื่อสารเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะหลังจากที่ผ่านการทบทวนตรึกตรองมาอย่างยาวนานแล้วคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่รู้จักคุณมาบ้างแล้วนะคะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งรู้จักกันในชีวิตจริงหรือรู้จักกันนะคะแปดไม้คือรู้จักการผ่านออนไลน์นะคะผ่านสื่อโซเชียลอาจจะมองคุณมาแบบทุกแง่ทุกมุมแล้วพิจารณาทบทวนมาอย่างยาวนานอัศวินถ้วยโทษค่ะอัศวินเหรียญนี้ไม่ใช่คนที่คิดอะไรวู่วามผีผามนะคะเป็นคนที่คิดนานมากนะคะคนคนนี้บางคนเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในชีวิตคุณมาอย่างยาวนานแล้วนะคะอัศวินเหรียญ แต่ยังไม่ take action อะไรใดๆนะคะแต่จะมีการ take action มาอย่างแน่นอนรวดเร็วด้วยนะคะแปดไม้นี้เนี่ยแฮงแมนคนคนนี้เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะใช้เหตุใช้ผลใช้ตรรกะในความรักคิดนะคะทุกแง่ทุกมุมและมีการตื่นรู้เรียบร้อยแล้วคนคนนี้ตื่นรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะเข้าถึงในเรื่องของ สัจธรรมชีวิตด้วย Hierophant นะคะ เป็นผู้ที่มีพรหมวิหารสี่อยู่ในใจนะคะ มีความเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาด้วยนะคะ คนคนนี้ เป็นคนใจดีใจเย็นสุขุมนะคะ แต่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความรู้สึก เป็นคนที่มาดนิ่งนะคะ และเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ The Magician มาพร้อมกับไพ่พระนะคะ คนคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ มีองค์ความรู้ขั้นสูง มีภูมิปัญญา คล้ายๆพลังงานคล้ายๆนะคะ คล้ายๆกับครูบุญก็คือ The Magician เนี่ยค่ะ จะมีความรอบรู้นะคะ ฉลาดรอบรู้ในทุกด้าน ทั้งทางโลกทางธรรมนะคะ มีเซนส์แรงด้วย เป็นพ่อหมอแม่หมอนักดูดวงทำนายชะตาได้นะคะ หรือเขาจะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสาร นักสร้างแรงบันดาลใจนะคะ บุคลิกก็ค่อนข้างดีนะคะ หน้าตาดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ คนคนนี้ Lover เป็นความรักแบบ Love at First Sight นะคะ เป็นความรักครั้งใหม่อย่างแน่นอน ราศีธนูนะคะ ที่เด่น เป็นความรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาจัดสรรและ ถ้านะคะ ถ้าวงเล็บนะคะ ถ้าเราเชื่อในเรื่องของอดีตเนี่ย คนคนนี้กับคุณมีพันธสัญญาต่อกันนะคะ เคยสัญญาสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะมาเป็นคู่ครองคู่บุญนะคะ กันอีกนะคะ ในทุกภพชาติ ถ้าเชื่อนะคะครูบุญวงเล็บไว้นะคะ จัสติกนะคะ ก็คือเขาเป็นคนที่มีความยุติธรรม มีเหตุมีผล เป็นคนเที่ยงตรงเที่ยงธรรมมากๆ คนคนนี้มีทั้งความยุติธรรมและมีคุณธรรมในตัวเองนะคะ อาชีพที่เด่นอีกอาชีพหนึ่ง Justice ออกมานะคะ อาจจะทำงานอะไรเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม ทนายนะคะ ผู้พิพากษา นักกฎหมาย นะคะ แล้วก็ตำรวจนะคะ ที่เด่นเป็นคนค่อนข้างมียศ มีอำนาจ มีบารมีมากๆนะคะ คนคนนี้ดังนั้นจึงเป็นคู่บุญและคู่บารมีกับคุณได้ ราชินีเหรียญนะคะ เป็นเพศหญิงที่มีคุณค่าในตัวเองสูงมากๆ เป็นผู้หญิงเลอค่า เป็นผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเองและเขาก็เห็นคุณค่าในตัวคุณ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง ดูแลตัวเองได้ในทุกแง่ทุกมุม คุณค่าในที่นี้คือเขาเห็นคุณค่าภายในจิตภายในใจนะคะ เห็นคุณค่าแบบอริยทรัพย์ภายในของคุณ ไม่ใช่เพียง คุณค่าภายนอกที่เป็นในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินอะไรนะคะ ราชินีเหรียญนี้ เพศหญิงนะคะ มีพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งในตัวเอง จิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนมากๆนะคะ สี่ถ้วยเขาเข้ามาคุณอาจจะยังไม่อยากเปิดรับหรือ เปิดใจในช่วงแรกนะคะ พลังงานสี่ถ้วย โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นเพศหญิงเนี่ย คุณจะยังไม่ได้อยากรับเพศชายคนนี้เข้ามานะคะ ด้วยความที่คุณอาจจะมีความสุขดีนะคะ กับชีวิตดีอยู่แล้วนะคะ The World มีแต่ไพ่แบบ Major Arcana นะคะไพ่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นที่ออกมา The World เขาจะเข้ามาเป็นโลกทั้งใบให้กับคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่สร้างโลกที่สวยงามได้ด้วยตัวเอง คิดดี คิดบวก ดูแลตัวเองได้ในทุกแง่ทุกมุม คนคนนี้เขาก็จะเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ โลกที่สวยงามให้กับคุณ มีเกณฑ์ว่าอาจจะรู้จักกันผ่านการพูดการสื่อสารการเจรจาในด้านใดด้านหนึ่ง และผ่านสื่อออนไลน์โซเชียลเด่นมาก แล้วก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ The World นี้หนึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนต่างชาติเชื้อชาติศาสนาต่างชาติไปเลย 2เขาอาจจะอยู่ต่างประเทศเป็นหลัก 3เขาทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศนะคะ พูดภาษาต่างประเทศเก่งนะคะ คนคนนี้ เดี๋ยวจะมาใช้ไพ่ครูบุญนะคะ เจอกันแล้วจะเป็นอย่างไรคะ เจอกันแล้วจะเป็นอย่างไรคะ เจอกันแล้วจะเป็นอย่างไร เจอกันแล้วจะเป็นอย่างไพ่กระโดดออกมาเป็น The Empress เลยนะคะ เลอค่ามาก เจอกันแล้วคุณจะใช้ชีวิตดุจ นาง ใช้ชีวิตดุจคุณนายนะคะ ภาษาแบบบ้านๆเข้าใจง่ายก็คือ The Empress เนี่ย มีความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ กินอยู่สบาย เหลือกินเหลือใช้ ดวงคุณนายนะคะ วาสนาดีนะคะ The Empress ก็คือดวงจักรพรรดินีนะคะ ถ้าคุณกับเขาได้ลงเอยกันเนี่ย เขาจะดูแลคุณอย่างดีนะคะ ให้คุณอยู่แบบสุขสบายเลยนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ทำงานนะคะ ไม่ได้ทำงานนะคะ อยู่สบาย Chariot เด่นมากๆที่ครูบุญบอกก็คือคนต่างชาติต่างประเทศ หรืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เด่นนะคะ ก็คืออาชีพทหารนะคะ Chariot นี้เขาจะมีความเป็นผู้นำสูงมากๆ คนคนนี้มียศมีตำแหน่ง มีลูกน้องมีบริวาร แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่ติดที่ติดทางเท่าไหร่เดินทางบ่อย เป็นคนที่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมากๆ แม้แต่เขาจะเป็นผู้หญิงนะคะ Queen of Swords ก็ยังเป็นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งดุดันชัดเจน จริงจังจริงใจนะคะ แต่มีเหตุมีผลและจิตใจดีอ่อนโยนมีเมตตา ครบเครื่องมากๆนะคะ พลังงานเพศหญิงคนนี้นะคะ หน้าที่การงานดี ราชินีดาบมีอำนาจมียศด้วยนะคะ มียศถาบรรดาศักดิ์ มีความเป็นแม่นะคะ มีความเอมพาธีใจกว้างเห็นอกเห็นใจผู้คนนะคะ เข้าใจคน หกไม้เขาอาจจะเป็นคนดังด้วยนะคะคนคนนี้เป็นคนที่คนส่วนใหญ่รู้จักอยู่ในจุดของสาธารณะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิตเรียบร้อยแล้วนะคะและคนคนนี้นะคะหกไม้มากับชาริออตเด่นมากนะคะ เด่นมากอะอาชีพที่ครูบุญเห็นแบบโดดขึ้นมาเลยอะค่ะต้องเป็นอาชีพอะไรที่แบบเป็นแบบแม่ทัพอะเป็นแบบ ถ้าทหารก็คือทหารยศใหญ่เลยนะคะเป็นตำรวจก็ตำรวจยศใหญ่นะคะหกไม้นี้นะคะต้องเป็นแบบดวงนักรบนะคะ ช่วงนี้นะคะช่วงนี้พลังงานหน้าไพ่ครูบุญก็จะแบบ พลังงานค่อนข้างสูงมากๆนะคะเพราะว่าจะมีนะคะจะมีจริงๆนะคะพลังงานของ FC ครูบุญนะคะที่เป็นพลังงานของคนในลักษณะนี้นะคะที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะที่ให้เกียรติมารับชมช่องครูบุญนะคะ7ถ้วยนะคะคุณจะค่อนข้าง คิดมากคิดเยอะนะคะโดยเฉพาะพลังงานเพศหญิงนะคะ จะยังไม่ได้ตัดสินใจในทันทีนะคะและคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่คุณเคย manifest มานะคะเคยร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลว่าชอบคนในลักษณะนี้นะคะต้องการคนแบบนี้สเปคประมาณนี้บอกเลยว่าได้มาทั้งหมดนะสิ่งที่คุณ manifest ไปสิ่งที่คุณร้องขออธิษฐานกับจักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณได้มาหมดนะคะครบเครื่องมากนะคะหน้าตายศถาบรรดาศักดิ์นิสัยนะคะ หกดาบคนไกลคนที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเล ถ้าท่านใดนะคะเป็นพลังงานคุณแล้วคุณแบบได้เจอแบบนี้จริงๆนะคะ แชร์ให้ครูบุญหน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆด้วยว่า คนดีครบเครื่องสมบูรณ์แบบยังมีจริงอยู่ในโลกนะคะ <laughs> 5เหรียญ5เหรียญ เดอะสตาร์นะคะคนคนนี้ จิตใจดีมากนะคะแล้วก็จะมีส่วนที่จะช่วยเยียวยาใจให้กับคุณ คุณจะมีความสุขมากขึ้นถ้าคุณได้เจอเขานะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาคนคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างสิ้นเชิงและบางคนนะคะจะเข้ามาในช่วงที่สถานการณ์คุณเนี่ยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดด้านหนึ่งบางคนย้ายงานบางคนเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยบางคนมีการเดินทางโยกย้ายในเรื่องของย้ายตำแหน่งคนคนนี้จะเข้ามาในจังหวะนี้นะคะกงล้อแห่งโชคชะตาและเมื่อคุณกับเขาได้โคจรมาเจอกันชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงแรก5เหรียญเขาอาจจะต้องเข้ามาตื้อคุณก่อนนะคะถ้าเขาเป็นเพศชายแต่ถ้าคุณเป็นเพศหญิงคุณอาจจะโดนตื้อนะคะโดนตื้อ 9ดาบมีความคิดมากคิดเยอะหน่อยนะคะน่าจะเป็นพลังงานหลักที่แบบไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรนะคะต้องตัดสินใจนานเลยนะคะ9ดาบนี้อาจจะมีความเครียดความกดดันนะคะ ขอขยาย9ดาบว่า ทำไมถึงมีความเครียดความกดดัน ขอ9ดาบนะคะ เด็กถือดาบ10ถ้วย8ถ้วยและ4ไม้4ไม้มายืนยันนะคะว่าจะมีการได้ลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวแต่งงานกับคนคนนี้อย่างแน่นอนนะคะ4ไม้10ถ้วย The Empress เขาจะให้เกียรติคุณนะคะให้เกียรติมีการแต่งงานตามประเพณีศีลธรรมอันดีนะคะได้สร้างครอบครัวกัน8ถ้วยเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะต้องเลือกนะที่คุณคิดมากเพราะว่า1บางคนนะคะก็คือมีความสุขดีแล้วกับชีวิตโสดแต่พอเขาเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิต1เปลี่ยนแปลง ที่อยู่ ที่อาศัยเพื่อที่จะต้องไปอยู่กับสามีนะคะ2คุณจะต้องย้ายงานจากที่คุณทำงานตรงนี้คุณจะต้องย้ายงานเพื่อไปอยู่ใกล้กับสามีหรือภรรยานะคะ3ก็คือคุณจะต้องทิ้งชีวิตโสดซึ่งมันจะต้องแตกต่างกับชีวิตคู่อย่างสิ้นเชิงดังนั้นคุณจึงเกิดสภาวะความคิดมากความเครียดในช่วงหนึ่งนะคะว่าจะเอาอย่างไรแต่สุดท้ายคุณจะตัดสินใจได้นะคะ8ถ้วยตัดสินใจทิ้งบางสิ่งนะคะที่มันยังไม่ได้ให้ความสุขคุณเท่าที่ควรเพื่อไปรับความสุขที่มากกว่าแบบ10ถ้วยก็คือเป็นความสุขแบบเต็ม10นะคะเด็กถือดาบก็คือเหมือนสุดท้ายแล้วอะค่ะคุณจะตัดสินใจทำอะไรตามใจตามความรู้สึกของตัวเองซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะคุณจะทำตามหัวใจนะคะถ้าคุณแบบอยากจะแต่งงานสร้างครอบครัวคุณก็จะเลือกทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ แถมนะคะแถมสำรับไหนดี แถมไพ่ออราเคิลนะคะเพราะว่าพลังงานดี แถมไพ่ออราเคิล แถมไพ่ออราเคิลนะคะ ว้าว A blessing on your intuition พรนะคะให้คุณใช้ intuition นะคะเพราะคุณได้รับพรในเรื่องของเซนส์สัญชาตญาณลางสังหรณ์ที่แม่นยำอยู่แล้วดังนั้นนะคะให้ใช้เซนส์นำทางชีวิตของตัวเองนะคะ 42 A blessing for healing a injury or illness คุณจะได้รับการเยียวยาทุกสิ่งเลยนะคะ เยียวยาใจ เยียวยาในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ความรักในครั้งนี้จะเป็นความรักที่เข้ามาเยียวยาคุณในทุกด้านนะคะ เยียวยาบาดแผลทางใจในอดีต เยียวยาสุขภาพ ทางกายภายนอก และ A blessing of fire พรในการต่อสู้นะคะ ไพ่แบบมีทุกสีเลยนะคะ น้ำเงิน เขียว แดง สีเขียวก็เป็นความรักไร้เงื่อนไขนะคะ สีแดงส้มก็เป็นพลัง power ภายใน ความแข็งแกร่งสีน้ำเงินก็เป็น third eye ตาที่ 3 นะคะ แล้วก็จักระสีม่วงสำหรับบางท่านนะคะ ที่แบบ พัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณ Wisdom ปัญญาญาณ Blessing on your wisdom บอกเลยว่าความรักในครั้งนี้ไม่ใช่ความรักแบบ คนธรรมดานะคะ เป็นความรักแบบระดับจิตวิญญาณ เป็นความรักที่ยกระดับจิต เป็นความรักระดับผู้ที่มีภูมิธรรมสูงแล้วทั้งคู่ ทั้งคุณทั้งเขานะคะ ดังนั้นเนี่ย เป็นทั้งคู่บุญคู่บารมีคู่จิตวิญญาณนะคะสำหรับความรักในครั้งนี้ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วได้รับอะไรดีๆไป อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้กับช่องนี้ของครูบุญด้วยนะคะ